สวัสดีครับพี่น้องครับผมไวพจน์ ชาแนล มาดูน้ำยางพี่น้อง หนาวเย็นคักหลายมื้อนี้เอ้ย เสือสามตัวสี่ตัว กรีดที่แรกว่าสิบ่ออกเลยพี่น้อง มันเลาะเบิ่งแล้ว พอได้อยู่เลยพี่น้อง กรีดที่แรกอืดจนว่า มาเลาะเบิ่งรถ ถือว่าโอเคอยู่เลยพี่น้องได้อยู่ ต้นที่ มันน้อยก็ได้ต้นน้อย นู่นต้นที่จกครับ เครื่องโปะพอดีพี่น้อง เครื่องโปะเลยต้นนี้ หน้าสูงมันเนี่ย ถือว่าได้เลยครับ เริ่มเป็นหนังหมูมาแล้วมันล่ม ล่มคักเลย คืนแห้งโอเดดโอเดด บออกแล้วต้นนี้ ต้นหนาสูง ได้อยู่ครับ ต้นหนาสูง มันออกอืดแต่ว่ามันหาออกอยู่ครับ ออกอืดออก ได้สมมาพระควรอยู่ดีมันก็ได้ ต้นสมควรก็สมควร โอเคโอเคเลย อันออก ออกปานใด มีดที่สี่ครับมัน อากาศหนาวเย็นออกดีมาก ออกออกออกต้นนี้ต้นใหญ่หน้าต่ำออก ต้นแกะกะ ต้นจกกะ ได้ครับครึ่งเกือบครึ่งครึ่ง ครึ่งถ้วยพอดี มันก็ได้อยู่ครับ ต้นจกต้นแกะได้เบิดเนี่ย ขนาดใบร่วงหล่นมาได้เนี่ยใบเหลือน้อยแล้วเนี่ย เอาก็ประมาณนี้ครับผมฝากช่องนะครับไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ